เปิดค่าใช้จ่ายงานแต่งงานของดาราคนดังที่แพงที่สุด แต่ละงานยิ่งใหญ่อลังการสมฐานะไปชมกันเลยครับ นัตตี้นันทนันและแมนณัฐภูมิ ที่จัดงานอย่างอบอุ่นและโรแมนติกถึง 2 วัน 2 คืน โดยสถานที่วันแรกวันที่ 18 ค่าสถานที่รวมทุกอย่างอยู่ที่ประมาณ 2 ล้านกว่าๆตั้งแต่ 8 โมงพิธีหมั้นจนถึงบ่ายโมงเป็นต้นไปเป็น after party ส่วนสถานที่วันที่ 2 คือวันที่ 20 ที่เขาใหญ่งบประมาณ 4 ล้านบาทกว่าๆรวมสถานที่จัดงานทั้งสองอยู่ที่ประมาณ 6.5 ล้านบาทกันเลยทีเดียวครับ แอร์ภัณฑิลาและไอซ์รัชสิทธิ์ที่จัดงานแต่งงานสุดหวานเรียบหรู โดยสาวแอร์นั้นได้ออกมาเปิดเผยถึงค่าใช้จ่ายในงานแต่งงานของตัวเอง เพื่อเป็นแนวทางให้กับว่าที่เจ้าสาวที่จะแต่งงานได้มีแนวทางเพื่อนำไปใช้ โดยเช็คบิลงานแต่งงานของสาวแอร์อยู่ที่ 10 ล้านบาทกันเลยทีเดียวครับ เมพิชชนาธและไฮโซบิ๊กนับว่าเป็นงานแต่งงานที่ใหญ่โตอลังการอีกหนึ่งงานเลยก็ว่าได้ ที่ได้ขนดอกไม้มาทั้งสวน เนรมิตงานแต่งงานอลังการสมฐานะด้วยดอกไม้นานาชนิด จนเหมือนอยู่ในดินแดนเทพนิยาย ขณะที่แขกผู้มีเกียรติก็ตบเท้าร่วมงานกันอย่างคับคั่ง บอกเลยว่างานวิวาห์ครั้งนี้มีมูลค่าไม่ต่ำกว่า 10 ล้านบาทแน่นอนครับ นนนี่ณัชชาและแอคมี่วรวัฒน์คู่รักที่จูงมือกันเข้าสู่ประตูวิวาห์แบบคริสเตียนสุดอลังการ ในงานตกแต่งด้วยดอกไม้ที่ขาวสดและบานสะพรั่งไปทั่วทั้งงาน ซึ่ง import มาจากต่างประเทศจำนวนน้ำหนักรวมกว่า 8,000 กิโลกรัม ซึ่งเป็นดอกไม้ที่หายากเนื่องจากอยู่นอกฤดูกาลและต้องนำเข้ามาจากโรงเพาะปลูกจากต่างประเทศเท่านั้น บรรยากาศในงานเต็มไปด้วยดอกไม้มากมาย และแสงไฟระยิบระยับดังสวงสวรรค์ในเทพนิยาย แค่ค่าจัดงานวันเดียวใช้งบประมาณ 15 ล้านบาทกันเลยทีเดียวล่ะครับคุณผู้ชม หมากปริญและคิมเบอร์ลี่ที่ทุ่มงบจัดงาน 2 ประเทศ ทั้งคู่นั้นก็ได้จัดงานแต่งในต่างประเทศที่ทะเลสาบโคโมประเทศอิตาลี สถานที่สวยงามขนาดนี้ ราคาเช่าก็ไม่ธรรมดาอย่างแน่นอนครับ ค่าใช้จ่ายในพิธีจะอยู่ที่ 326,555 รูเบิลหรือประมาณ 124,193 บาท คิมเบอร์ลี่เป็นเจ้าสาวคนที่ 6 ของโลกที่ทางดีออนั้นทำชุดเจ้าสาวให้ ซึ่งชุดนี้มีราคาสูงถึง 14 ล้านบาทกันเลยทีเดียวครับ นอกจากนี้หมากและคิมนั้นก็ได้ควงกันกลับมาจัดงานฉลองมงคลสมรสอยู่ที่ไทย ณ ห้องเวิลด์บอลรูม โรงแรมเซ็นทาราแกรนด์แอนด์เซ็นทรัลเวิลด์ซึ่งสถานที่จัดงานก็ตกแต่งอย่างอลังการงานสร้างสุดๆไปเลยครับ ปูปรยากับสามีนักธุรกิจที่ทุ่มทุนทั้งชุดแบรนด์ดังและดอกไม้สุดอลังการ โดยสถานที่จัดงานคือโรงแรม 7 ดาวที่ตกแต่งอย่างงดงามราวกับเทพนิยาย มีการใช้ดอกไม้ประดับเต็มพื้นที่มีค่าใช้จ่ายกว่า 17 ล้านบาท ส่วนค่าตกแต่ง interior ห้องบอลรูมที่สร้างขึ้นใหม่ทั้งหมดสำหรับจัดงาน After Party อยู่ที่ 45 ล้านบาท มาถึงมูลค่าชุดเจ้าสาวทั้งหมด 4 ชุด รวมๆแล้วเฉพาะค่าชุดอยู่ที่ 35 ล้านบาท รวมค่าใช้จ่ายในงานจัดงานวิวาห์ของสาวปู พุ่งสูงถึง 100 ล้านกว่าบาท อลังการสมฐานะสุดๆ ชมพู่อารยา และน็อตวิศรุตที่จัดงานฉลองมงคลสมรสณห้องแอทธินีคริสตัลฮอลล์โรงแรมเดอะพลาซ่าแอทธินีท่ามกลางบรรยากาศตกแต่งในงานนั้นเลอค่าประหนึ่งเจ้าหญิงเจ้าชายในเทพนิยาย โดดเด่นด้วยซุ้มดอกไม้โทนสีขาวสุดหรูหรา งดงามตระการตาไปด้วยพวงดอกไม้ เช่นดอกลิลลี่ กล้วยไม้ และกุหลาบกว่าแสนดอก ที่มีมูลค่ากว่า 5 ล้านบาทกันเลยทีเดียวครับ ส่วนมูลค่าชุดเจ้าสาว 3 ชุดนั้นอยู่ที่ 10 ล้านบาท และในส่วนของการจัดเลี้ยงสิ่งที่สะดุดตาสุดๆ ก็เห็นจะเป็นชุดจานที่สลักชื่อตัวอักษรย่อ AV ซึ่งย่อมาจากอารยาและวิสรุตและของชำร่วยที่หรูหราสมฐานะงานวิวาห์100 ล้านเลยทีเดียว คุณต๊อบอัยวัฒน์และคุณออยนันทิสาที่สุดในประเทศไทยเลยก็ว่าได้ครับสำหรับงานฉลองมงคลสมรสที่ยิ่งใหญ่อลังการสมฐานะ CEO King Power และทายาทตระกูลธุรกิจชุดนักเรียนตาท็อปสัน ซึ่งบรรยากาศภายในงานนั้นเป็นไปอย่างชื่นมื่นและโรแมนติกมากๆ และที่สำคัญนั้นก็ได้เชิญคุณเอลลี่โกลดิงนักร้องดังระดับโลกมาร้องเพลงในงานแต่งอีกด้วย แค่เฉพาะค่าตัวของคุณเอลลี่นั้นก็น่าจะประมาณ 30 ล้าน up แล้วล่ะครับ และยังไม่รวมศิลปินอื่นๆ อีกหลายต่อหลายท่าน นี่ยังไม่รวมค่าจัดงานนะครับ เอาเป็นว่าหมดไปไม่น้อยกันเลยทีเดียวล่ะครับ คุณผู้ชม ไม่พลาดข่าวสารเรื่องราวใหม่ๆ จากทาง 108 Story อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ